สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คเช่นเคยนะครับใน YouTube Channel ของ Landmark นะครับ Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนนะครับและท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจของเรานะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและอยู่ไม่ห่างเลยนะครับจากถนนพหลโยธินเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมมีโครงการใหม่นะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกๆคนนะครับโครงการของเราชื่อว่า FACTORIA นะครับ ท่านที่กำลังจะมองหาที่ที่จะทำโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่เป็น Mini Factory นะครับผมและเป็น Green Factory ด้วยเช่นกันนะครับและสำหรับคนที่กำลังจะมองหาคลังสินค้านะครับจุดกระจายสินค้าหรือห้องเย็นนะครับที่นี่เป็นที่ที่สวยมากๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับทางที่จะเชื่อมไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือนะครับผม ขนาดของแปลงของผมทั้งหมดนะครับ สิบหก ไร่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยสี่ ตารางวา จนถึง หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งานกับ หกสิบแปด ตารางวานะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับผมแล้วก็สาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าสามเฟสและก็เป็นน้ำประปานะครับพร้อมมากๆนะครับพร้อมกับถนนคอนกรีตกว้างถึง สิบสาม เมตรด้วยกันนะครับ อยากจะเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่มีความสนใจแวะเข้ามาชมแปลงนะครับเรายินดีและก็รอต้อนรับท่านอยู่ที่แปลงวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ